อ่า
ไปได้นู้นนะ
ดาโดดเดียวก่อนเนาะ
เออมัน
ไปในกลางทะเลนะนางเงือก
นี่อะไร ทำเลยเจ๊
อย่างงสิครับ กูถ่ายวิดีโออยู่
หน้าตาผู้ดีค่ะ
เราต้องทำแบบมุมเดินไงแบบเดินไปตามตีนปึ๊บปึ๊บ คือออกไหมจุลศิษย์ปาร์กอะวิ่งแบบวิ่งปั๊บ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 
เป็นไงดีคะ อ้าวมา เออลุกขึ้นมาหน่อยสิ
ไม่อะถ่ายถ่ายเฉพาะครึ่งตัวดีแล้วค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เอ่อ
เปลี่ยนพิธีกร
นี่คือดาราชื่อดังนะคะพรีเซนเตอร์ไอศครีม
ไอติมพรีเซนเตอร์ไอติมโบก
พรีเซนเตอร์ไอติมบอกสองบาทที่ปีนปีนหน้าบ้านเลยค่ะ
บ้านอุ้ม
ไม่รู้มีเลยพี่รู้
อ๋อแน่นอน
ไม่มีค่ะไม่มีในขณะกล้าเข้าไปเนื่องจากว่าเข้าไปแล้วจะกลับออกไม่ได้
ไม่มีที่เลี้ยวหัวซอยตัน
เฮ้ยถูกต้องไอ
เรีย เรีย
กูเลิกมึงสักนาที
เลยอ่ะ
ซอยตัน
ของใคร
เดี๋ยวตัน
แล้วเราไม่เคยได้ลง
อ๋อเหรอหน้าตาดี
ไม่ไม่
ไม่นี่นุชเปลี่ยนกลองเลย นุชเปลี่ยนกลองเลย นายเดือกี่วันนี่แหละเรา
นี่คือเหนียวค่ะของห้าจุดหกค่ะ
เหี่ยวเหี่ยว บ้านเขาเป็นแรงเนี่ย
นี่คืออีกาของห้าจุดหกค่ะอีกาข้าพริก ทำไมวะมิ
โอ๊ย
นั่นไง
แล้วมันได้เราเราเราไม่จอ
เราลองได้ไงดี
ไปละตามตาม ทำจุลศิษย์ปาร์คเคยดูจุลศิษย์ปาร์คไหม รู้เคยดูจุลศิษย์ปาร์คไหม
ไม่ตายก็เดินตามนู่นนี่ตามมาที่นั่นมาเจ็ดหน้า
ไม่เก่ง
โอ้ยแล้วมันอีกร้านนะ
ไป
ทำยังไงดี
พูดถึง แล้วมีกระทาไหมคะ
หนูจัง
เพราะฉะนั้นเราป้า อะไรนะอุ้มจากเรือแล้วเร็วมากเราเสีย จับเลย ที่ ออกไป
อยากจะหนีหนี
ไปเลยไป
หนีตามจะไป
เต้นด้วยสิไม่ชอบเพลงอะไรนะ
เพลงหนี มึงกำลังเลือกจะหนีกูแล้วใช่ไหม
นั่นไงโอ้ยคิดตัวเองดูดี กรุณาคิดใหม่ด้วยเกลียดมันชอบเกลียด
อยากจะร้องดัง
ไม่ เพื่อนก็คุย